สุเทพ เปิดคำทำนายเกจิดังขอเด็กไทยอ่านโดยเฉพาะเด็กที่ไม่เคารพผู้ใหญ่ นายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตนักการเมืองได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ไม่น่าเชื่อว่าคำทำนายนี้จากพระเถระชั้นผู้ใหญ่แห่งวัดป่าแก้ว ที่ทำนายมาเนิ่นนานเหมือนมีตาทิพย์ท่านรู้ได้อย่างไรว่าประเทศจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เฉกเช่นคำทำนายของท่านฤาษีลิงดำสิบเอกของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่าประเทศไทยจะสู่ยุคศิวิไลในยุครัชกาลที่สิบหมู่มารที่คิดทำลายชาติจะเกิดพ่ายแพ้ ด้วยบุญบารมีขององค์พระมหากษัตริย์จนสิ้นมาลายสูญในที่สุด ยุคชาวศิวิไลจากสิงหาคมนี้เป็นต้นไปจะเริ่มต้นยุคศิวิไลใคร่ขอย้ำ พระทศธรรมช่วยไทยให้น้อมนำจะครองราชโดยธรรมสวัสดีสิ้นสุดยุคปรองดองของพระคุณยุคพระเดชจะเกื้อหนุนทุกถิ่นที่กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธวีทั่วโลกจะสดุดีพระจอมไตร ทหารไทยเข้มแข็งด้วยแรงฤทธิ์คำสั่งจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งหาไหน กฎระเบียบตัดผมสั้นกันทั่วไป นายพลใหญ่จนถึงทหารเกณฑ์ใครทำผิดอย่าคิดว่าจะหนีรอดฟ้าจะผ่าไปตลอดให้พึงเห็นมหาชนจะอวยชัยใต้ร่มเย็นพระทรงชัยจะให้เห็นด้วยฤทธาการเมืองที่ปลิ้นปล้อนจะดับสูญที่จับจ้วงทวงบุญคุณจะหายหน้าที่ปากร้ายให้ปลดรูปพระราชาจะถึงคราวบัดซ้ำกรรมตามทันสีเสื้อจะสลายหายแบ่งข้างประชาต่างยึดพระองค์ดำรงมั่นแม้สีส้มที่เกิดใหม่ตายกลางคันไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอีกหลายปีประเทศกลายเป็นแดนศิวิไล ทั่วโลกจะหลั่งไหลเยือนถึงที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำครองปฐพีในยามที่โลกเข้าสู่ยุคสงครามจบคำทำนายของหลวงปู่จงตรองดูด้วยปัญญาที่มาถามหมดยุคพ่อองค์รอเก้าเฝ้าห้ามปรามยุคพระรามรอสิบไซไม่รีรอผิดเป็นผิดอย่าคิดว่าจะปราณีจงกลับตัวเป็นคนดีกันเถิดหนออย่ารอวันที่ฟ้าผ่าน้ำตาคลอหลวงปู่ขอบิณฑบาตอาจสายไป คำทำนายขอองอสมเด็จพระนพรัตน์วัดป่าแก้ว อาจารย์พนทัศน์แสนสำริดผู้นำมาเผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่ให้เด็กไทยได้ดูโดยเฉพาะเด็กที่ไม่เคารพผู้ใหญ่เด็กที่ไม่เคารพพ่อแม่ เด็กที่ดูถูกวัฒนธรรมประจำชาติของตัวเองเด็กที่ดูถูกวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ เด็กหรือผู้ใหญ่บางคนที่เห็นชาติอื่นดีกว่าชาติไทย เคยเห็นคลิปที่เด็กสาวชาวพม่าที่เป็นแรงงานต่างด้าวพูดถึงประเทศไทย เธอพูดไปร้องไห้ไปเธออยากมีสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนประเทศไทย เธอบอกประเทศของเธอไม่เคยสงบมีแต่รบราฆ่าฟันกันแทบทุกวัน เพราะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ยึดเหนี่ยวให้สามัคคีกันเหมือนประเทศไทย อย่าไปเชื่อผู้ใหญ่บางกลุ่มบางพวกคอยยุแยงตะแคงรั่วให้คนเด็กไทยและคนไทยทะเลาะกันแตกความสามัคคีกัน